ตื่นตื่น
โอ้ยวันวันนี้น่าจะไม่เจอ เอ็ม สิบหก นะโอเค ยังดีหน่อย
อย่าพูดสิครับ <laughs> อย่าพูดสิลุง
มีแต่ อาร์ พี จี ที่จะยิงเราตอนเนี้ย
จริงจริง
เป็นไรเบฟ
อยู่นะ
เบฟเป็นไรเบฟ
เอางั้นเอารถถังมาเลยก็ได้นะถ้างั้นน่ะ
ฮะ
โยกตามเพลง
ตามเพลง
ใช่ใช่
อ๋อ
เขาเรียกกระเพกนะนั่นน่ะ
เรียกกระเพกหรือเปล่า
บ้านบ้านค่ายเรียกกระเพกนะนั่นน่ะ
ตามเพลง
อ๋อยกตามเพลง
โอเคยกตามเพลง
ยกตามเพลงก็เอาวะ
ทำไมบ้านข้าเรียกกระเพกวะ
ไม่จริงครับเราจะไม่แสดงออกถึงความอ่อนแอนี่คือ
เย้เย้
เจ๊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 
คำพูดหลอกกูอีก
เอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้ได้จดไว้เลย
ไม่ใช้อะขี้เกียจใช้จนบ่อยแล้วอ่ะโทษที
ซื้อซื้อต่อเลยอ่ะซื้อต่อเลยอ่ะเนี่ย
เดสแมทเริ่มแล้ว โอ้ย
พี่ชายธงอยู่ไหนครับขอไปดูธงหน่อย ขอโทษครับ
ตอนนี้ไบโอถือธงอยู่ โอ้ย
อ่าไม่รอด
ไม่ได้ ธงไบโอไปแล้ว
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
โอ้ย โอ้ย เหมือนเหมือนตัวแม่งมันค้าง <laughs> มันก็ไม่ทำอะไรเลย
ถึงก็ได้
ขอโทษครับ
ไอ้ลุงขอโทษลุง
มาดิคุณที่มา นี่มา ร้อยเคอุ้ยอุ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
ซ่อมรถหน่อยครับ
สวี
ว่าไงจ๊ะ ไม่เป็นไรลีไม่เป็นไรลี ไม่เป็นไรลี ไม่เป็นไรลี
โอ้ครอบครัวทั้งนั้นครอบครัวทั้งนั้น
อืม อืม เป็นดีนะ <coughs> คนเสื้อดำเก่งมากเลย เก่ง
พอแล้ว
<laughs>
ขอโทษครับ
อ้าว ลีโอมันหลอกไอ้สัตว์ <laughs> ก็นึกว่าจะไม่เอ็นก็เราเราก็เลยวิ่งไปสรุปหันมาตีเฉย ลองดู
เขาเจนเขา จะจะ
ไม่อยากตีช่างอยากตีตรงนี้
<coughs> เราจะไม่หาธงกันเลยใช่ไหม <laughs> เฮ้ย
เราลืมกันไปเปล่าวะมัน
ไปหาธงกันเถอะไปหาธงกัน
อยู่ไหนหาไม่เจอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวธงอยู่ไหนแป๊บนึง
ไปหาธงกันเถอะ
เราตีธงกันสิ
โทแม่งแอบ
<laughs>
ลุงหาธงเจอไหมลุง
ไม่เจอเนี่ยเคเคได้ไปแล้วลุงเคได้ไปแล้ว ไม่มีใครเป็นเจ้าของธง มันเกมหาธงนะเพื่อนๆเร็วไปหาธงกันเถอะ อยู่นู่นหรือเปล่า
เอาธงพี่ไปเอาธง
เออ <coughs> เจอธงแล้ว
ใครได้ธงเราวิ่งครับใครได้ธงเราวิ่ง
อุ้ยโทษโทษวิ่งเอ้าไม่ใช่ อ๋อเลมนี่เอง ได้ดิเลม กูรู้แล้วธงอยู่ไหน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่พี่พี่ดีบอลใจเย็นพี่
<laughs> วิ่งยังไงให้รอด ไป เด้อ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  อย่าดัก อย่าดัก อย่าดักฉัน เฮ้ยไปแล้ว เธอคิดดูให้ดี เธอคิด
ไปวิ่งไปวิ่งไป
ไปแล้ว ไม่ว่าจะสู้ แค่ไหนก็ไปถึง อย่านะ อย่านะอย่านะ โอ้ยอย่านะอย่าอย่าตายต้องสุดท้ายอย่าอย่าโดน
เออชนะไอ้น้องไม่รอด
มันจะได้อยู่แล้ว
ชนะชนะชนะ
มันร่วง
ชนะเว้ยชนะเว้ยพอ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 
มันชนะได้อะไรอ่ะ
จบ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 พอจบจบจบ
น่าจะได้หลายกล่องหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวมันกระเด็นไปข้างนอกเดี๋ยวมันจะเด็นไปข้างนอก เฮ้
เมื่อกี้ช่างได้อะไรอะช่าง
เปิดเลยอ่ะ
มันไม่รีพี่มันไม่รีแล้วเดี๋ยวนี้
และมาแล้วมานอกนอกเกมต่อเลยไหม
ไม่ได้ตายจริงนะตายจริงนะตายจริง
เอาแล้วมันไม่รีเลือดอ่ะ
มันไม่รีพี่มันไม่รี
โอ้
มันรีนะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่อันเนี้ยมันคือสมมุติว่าเรากดได้แล้วใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วไอ้ระหว่างสองร้อยวิอ่ะเขากลับอู่ได้เขากลับไปทำงานได้แบบนั้น
แม่งได้ธงได้แต่ธงสองสามครั้งเองอ่ะ
โอ้ตอนสุดท้ายเลย ไม่ถึงสิบวิเองผมร่วง
เงินแดงกับสเต็กมาสามจาน
พี่ดิวัฒน์กลับได้แล้วว่า
เออ เกือบไปแล้ว
เขาได้แต่สองสามครั้งอ่ะแล้วแต่ละครั้งไม่ถึงห้าวิอ่ะ
รีรี ได้เหมือนกัน
อยากติดคุกใช่ปะอยากติดคุกใช่ปะเงินแดงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปเก็บก่อน
นี่มีสามร้อยกว่าบาทอ่ะ สเต็กสามจานอดิวัต
สวัสดี
แล้วช่างเขาไม่กลับอ่ะคนนั้นนะ
สเต็กคุ้มอยู่
ได้สเต็กสองจาน นี่ถือว่าคุ้มไหม
คุ้มนะ คุ้มคุ้มมันได้ไอ้นี่
ผมได้เหยื่อตกปลาทั่วไปหนึ่ง
อันนั้นอันนั้นไม่คุ้มสุดอันนั้นไม่คุ้มเลย
ได้ได้เงินแดงมาสองร้อยหกสิบสาม
โอ้ได้รางวัลปลอบใจเป็นยี่สิบบาท
ได้บุหรี่หนึ่งซอง
โอ้เสียใจด้วยครับ
โอ้โหบุรีพันสองเลยนะ
ร้อยไอ ร้อยไอหนึ่งซองหนึ่งซอง
หนึ่งซองก็พันสองอ่ะ
พี่ไปเลยผมได้สามพันอ่ะ
นะ ก็ลงทุนลงทุนพันเดียวไงได้สามพันกำไรสามเท่า
เรามานักลงทุนอยู่แล้ว
กล่องซ่อมพิเศษคืออะไรอ่ะกล่องซ่อมพิเศษคือ
เอาไว้ซ่อมเรือซ่อมฮอ
เนี่ยซ่อมได้แต่เรือแหละแต่ฮอน่าจะไม่ใช่ละ
นี่เลย
นี่ใครเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวไปขอ
เนี่ยขายขายให้หมอ
ปลาแฟ ใครเนี่ยข้างหน้า
ได้จากได้จากหนุ่มมาสองอัน
มาลีมาลีพี่ใช่
อ๋อ
กล่องละ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เลยนะเว้ยเจม
เขาเปลี่ยน
ไม่จะไปซ่อมรถถังจะเล่น
ใช่ใช่เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนทรงผม
อ่า
โอ้ตกใจหมดนึกว่าเปลี่ยนอะไร
ปลาปลา
เมื่อคืนเนี่ยสู้พี่เบนโตไม่ได้เพราะว่าไม่มีกล่องซ่อมเฉย
อ๋อ
เสียดายอ่ะแต่ทงไม่ถึงสิบวิเลย
สองพันห้านะ ซื้อที่ช่างอ่ะ
ใช่เหรอ
อ๋อเมลันครับเมลันเมลัน
มันรีบเกมจบคนไม่จบอ่ะ
ใช่ครับเกมจบคนไม่จบครับ
เกมจบคนไม่จบอ่ะ
เจเจ
ดีอ่ะดี
อ่ะเดี๋ยวดิรอดู
ใครไหวอ่ะใครไหวอ่ะ
อันนี้ต้องเรียกรถรถพยาบาลอย่างเดียวแล้วนะ
ไม่ไม่มีแล้วนะแบบเออเกิด
เนี่ยไปต่อยหน้าโรงพยาบาลดีกว่าป่ะ
โอ้
โดนแบล็คลิสต์กันซ้ำ โดน
ไม่ไม้มันไม่เข้ามือมันกดแล้วมันไม่ตีให้อ่ะโคตรงงเลย
อืมมันอยู่ที่ <coughs> เขาเรียกว่ากดรัวเกินมันก็ไม่ตีมันจะยืนค้าง
พี่เขาเลยเลยเวลาแล้วนะ
อ่าวะลืมไม่เป็นไรงานพี่อยู่ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
ไปไปนั่นจะไปเติมเลือดไปเปล่า
ไปโอเคเดี๋ยวพี่เอาไป ไปป่ะพี่
ไปแยกกันครับแยกกันครับ
ครับ